ค่ะที่อุดรธานีนะคะก็มีกิจกรรมนะคะนั่นก็คือทางจังหวัดอุดรธานีค่ะเพิ่นได้ร่วมกับคณะสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์จิตตภาวนานะคะถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งเพิ่นก็ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและก็มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงในเร็ววันนั่นเองค่ะโดยอยู่ที่ศาลาบุญสิงห์วัดมัชฌิมาวาสนะคะพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพื่อได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงในเร็ววันโดยมีพระครูธรรมสมโนท่านผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาสมหานิกายพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรนางคณิตาราชนุ่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนางฤดีวันศรีเครือเนตรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตุลาการพลเรือนทหารตำรวจคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมในการประกอบพิธีในเทื่อนี้ค่ะ